วันนี้เป็นวันพุธที่หนึ่งเมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นวันทำการศึกษาวิชาอายตนะยมกะการสามปุคละ ผ่านออนไลน์ วันนี้เราจะเริ่มต้นศึกษา อนุโลมใน อนุโลมปุจฉา คู่รูปากับคันธา รูปากับคันธา เปิดหนังสือไปที่หน้าหนึ่งร้อยแปดสิบ สันนิษฐานรูปาจักเกิด อันดับแรกก็เขียนหัวข้อเป็น อนาคตกับปัจจุบันไว้เช่นนี้ จากนั้นก็ให้ดูว่ารูปาจะเกิด มีภูมิไหนบ้าง ก็จะมีกามกับรูป ตรงนี้ไม่ต้องมีกมด ไม่ต้องมีกมด รูปาจะเกิดหรือเกิดได้ก็ต้องเป็นกามกับรูป เขียนกามเขียนรูปไว้ในฝั่งอนาคต จากนั้นก็จะมาดูต่อว่า ปัจจุบันนี้มีใครบ้าง ที่กำลังเกิดกำลังตายกันอยู่ ตายแล้วจะไปเกิดในกาม ตายแล้วจะไปเกิดในรูป คนที่ถ้าตายแล้วจะไปเกิดในกามมีอยู่สี่คน ส่วนคนที่ถ้าตายแล้วจะไปเกิดในรูปมีสองคน สี่คนที่ถ้าตายแล้วจะไปเกิดในกามก็คือกามสองขารูปสองขาอสันสองขาอรูปสองขา ส่วนสองคนที่ถ้าตายแล้วจะไปเกิดในรูป มีสองคนก็คือกามสองขารูปสองขา จากนั้นเรามาดูองค์ธรรมที่สังสยะท่านแรกต้องการ สังสยะท่านแรกต้องการองค์ธรรมที่แต่ คานา แต่คันธาขอไปแต่คันธาจักไม่เกิด ก็ไปดู ในสองภูมินี้ว่าภูมิไหนคันธาจักไม่เกิดหรือเกิดไม่ได้ ก็เป็นรูป เราก็ดึงรูปมา รูปจะมาพร้อมกับเลขสอง เพราะว่ามีอยู่สองคนเท่านั้นที่ถ้าตายแล้วจะไปเกิดในรูป เราก็ดึงมา เป็นกามสองขา ไปรูป รูปสองขาไปรูปซ้ำ กามสองขาตรงนี้ใส่ขาด้วยก็ดีนะกามสองขาไปรูป บุคคลก็จะได้แก่ติหนึ่งผลเสกขะบุคคลสามซึ่งกำลังเกิดและกำลังตายมีกำลังตายใส่ขาหลังให้ด้วย ในกามสุคติภูมิเจ็ดและจะเกิดในรูปภูมิแล้วจะปรินิพพาน ส่วนรูปสองขาตรงนี้ก็ใส่ขาให้ด้วยนะรูปสองขาไปรูปซ้ำองค์ธรรมก็ได้แก่ติหนึ่งผลเสกขะสามเหมือนกันนะกับข้างบน ติหนึ่งผลเสกขะสามซึ่งกำลังเกิดและกำลังตายในรูปภูมิและจะเกิดในรูปภูมิอีกแล้วจะปรินิพพาน ต่อไปไปดูองค์ธรรมหมวดหลังต้องการองค์ธรรมที่คันธาก็จะเกิด ก็คือกาม เพราะเป็นภูมิที่คันธาเกิดได้กามก็จะมาพร้อมกับเลขสี่ เลขสี่นี้หมายถึงสี่คนนี้ที่กำลังเกิดกำลังตายอยู่ในสี่ภูมินี้ ที่ถ้าตายแล้วจะไปเกิดในกามนั่นเองดังนั้นกามจึงมาพร้อมกับเลขสี่เราก็ดึงมาในกามสี่ ในสี่คนนี้มีการเกิดซ้ำก็คือกามสองขาไปกามกามสองขาไปกามซ้ำส่วนรูปอสันอรูปสองขาไปกามไม่ซ้ำถ้ามีซ้ำก็จะแยกแบบนี้เหมือนกับข้างบน มีรูปไปรูปซ้ำก็แยกต่างหาก หมวดหลังก็มีกามไปกามซ้ำก็แยกต่างหากแบบนี้ ส่วนหมวดส่วนรูปอสันอรูปไปกามในนี้จะมีอสันรวมอยู่ในรูป ส่วนรายละเอียดกามสองขาไปกามซ้ำบุคคลก็ได้แก่ปุสีผลต่ำสอง ซึ่งกำลังเกิดและกำลังตายในกามภูมิและจะเกิดในกามภูมิอีก ส่วนรูปอสันอรูปสองขาไปกามเนี่ยองค์ธรรมได้แก่สุหนึ่งติหนึ่ง ซึ่งกำลังเกิดและกำลังตายในรูปภูมิอรูปภูมิและจะเกิดในกามภูมิ จากนั้นก็จะไปดูวิสัชนากัน วิสัชนาพยายามดูประกบประกอบกับองค์ธรรม จะได้เข้าใจ วิสัชนา ควบคู่ไปกับองค์ธรรมแล้วก็ มีความแม่นยำทางด้านวิสัชนาและองค์ธรรมมากยิ่งขึ้น หมวดแรกได้รูปสอง ภาษาง่ายๆก็คือไปรูป ไปรูปก็วิสัชนาว่าเยรูปาวจรังอุปปชิตวาปรินิพพายิสันติเตสัง ไปเกิดที่รูปแล้วปรินิพพานที่รูป ส่วนหมวดหลังได้กามสี่ ในคู่ก่อนๆได้บอก ประจำว่าถ้าหมวดหลังเป็นกามสี่ก็ดีกามกับ รูปอรูปก็ดีจะวิสัชนาว่าอิตเรสังตลอด และอีกเหตุผลหนึ่งก็คือว่าหมวดแรกเนี่ย เป็นปัจฉิมภวิกะดูจากการที่ไปแล้วปรินิพพานที่นั่น ไม่ไปต่อในภพที่สาม ไม่ไปต่อในภพที่สาม ดังนั้นหมวดหลัง ก็คือองค์ธรรมที่นอกจากปัจฉิมภวิกะ เมื่อเป็นองค์ธรรมที่นอกจากปัจฉิมภวิกะ ทางด้านภาษาบาลีก็จะใช้สำนวนว่าอิตเรสังเตสัง อิตเรสังเนี่ยหมายถึงบุคคลที่นอกจากปัจฉิมภวิกะ ในคำแปลเราก็จะแปลว่าบุคคลที่นอกจากนั้นก็คือนอกจากปัจฉิมภวิกะ จากนั้นเราก็จะมาอ่านพร้อมๆกันนะอยู่ในหนังสือหน้าที่หนึ่งร้อยแปดสิบ ยัสสะรูปายตนังอุปัชชิสติตัสสะคันธายตนังอุปัชชิสติติ รูปายตนะจะเกิดแก่บุคคลใดคันธายตนะก็จะเกิดแก่บุคคลนั้นใช่ไหม วิสัชนาเยรูปาวจรังอุปปัชชิตวาปรินิพพายสันติเตสัง รูปายตนังอุปปัชชิสติโนจะเตสังคันธายตนังอุปปัชชิสติ อิตเรสังเตสังรูปายตนันจะอุปปัชชิสติคันธายตนันจะอุปปัชชิสติ บุคคลเหล่าใดจะเกิดในรูปภูมิแล้วจะปรินิพพานบุคคลเหล่านั้น รูปายตนะจะเกิดแต่คันธายตนะจะไม่เกิดแก่บุคคลเหล่านั้น บุคคลที่นอกจากนั้น รูปายตนะก็จะเกิดคันธายตนะก็จะเกิด องค์ธรรมของสันนิฐานบทได้แก่ ติเหตุกะปุถุชนหนึ่งผลเสกาบุคคลสามซึ่งกำลังเกิดและกำลังตายในกามสุคติภูมิเจ็ด และจะเกิดในรูปภูมิแล้วจะปรินิพพาน ติเหตุกะปุถุชนหนึ่งผลเสกาบุคคลสามซึ่งกำลังเกิดและกำลังตายในรูปภูมิและจะเกิดในรูปภูมิอีกแล้วจะปรินิพพาน และ ปุถุชนสี่ผลเสกาบุคคลเบื้องต่ำสองซึ่งกำลังเกิดและกำลังตายในกามภูมิและจะเกิดในกามภูมิอีก สุคติอเหตุกาบุคคลหนึ่งติเหตุกาปุถุชนหนึ่งซึ่งกำลังเกิดและกำลังตายในรูปภูมิอรูปภูมิและจะเกิดในกามภูมิ องค์ธรรมของสังสยบทได้แก่องค์ธรรมหมวดหลังเท่านั้น